ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือไปที่tallinnแล้วนะทุกคน แล้วเรากำลังแบบ จอดรถรอเรือมา แล้วเราก็จะขับรถไปบนเรือดูสิคนรอเต็มเลยเนี่ย เช้าคือแบบหมอกแรงมาก มองทางไม่เห็นเลย ทุกคนคือตอนเนี้ยที่ฟินแลนด์อ่ะกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วอ่ะ แต่ก่อนจะเข้าหน้าหนาวเราต้องไปเที่ยวก่อนนะ เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เมษาขับรถไปเอง ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเพราะว่านี่เป็น ครั้งแรกที่เมษาขับรถไปเองแล้วก็แบบมาเองจองตั๋วเองทุกอย่างเลย
การจองตั๋วสามารถจองได้ในเว็บไซต์ได้เลยนะ ตามชื่อเรือคือเมษาจองใน Eckerö Line เมษาซื้อตั๋ว2คนแล้วก็รถอีก1คัน 131 ยูโร ก็ตกประมาณ 4,716 บาท คือไป2คนกับรถอีก1คัน อันนี้เมษาจะให้ดูนะ ตอนที่ขับเรือขึ้นไปข้างบนเรือ คือมันน่าตื่นเต้นมากเลยทุกคน เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เมษาขับรถมาเอง มันสูง ตรงสะพานที่ขึ้นไปอ่ะ มันเหมือนเป็นทางขึ้นเขาอ่ะ วิดีโอนี้มันอาจจะช้านิดนึงนะ แต่เมษาอยากให้ทุกคนดูอะ ตอนที่ขับรถขึ้นไปบนเรือ แล้วเรือมันขนาดใหญ่มาก มันบรรจุคน แล้วก็บรรจุรถได้เยอะมากๆ เราก็ขับตามรถข้างหน้าไป แล้วมันก็จะมีคนแนะนำบอกว่าให้ขับไปทางไหน ขับไปก็แบบเสียวๆไปด้วยแบบ <laughs> ปกติอะขับรถอยู่ที่นี่เราก็แบบเหมือนขับไปทางขวามากกว่า บางทีก็ขับไปทางซ้ายมากกว่า คือเหมือนโลกเอียงอะ สายตาเอียงไม่พอนะ แบบโลกก็ยังเอียงด้วยอะ นี่เราก็ขับเข้ามาข้างในแล้ว เขาจะให้รถมอไซค์ขึ้นมาก่อน แล้วจากนั้นเขาก็ให้รถคันใหญ่ขึ้นมา จากนั้นก็เรียงลำดับ แล้วก็รถคันเล็กขึ้นมาทีหลัง เพราะว่ามันจะง่ายต่อการจอด แล้วรถมอไซค์เวลาออกมันก็จอดง่าย
ทุกคนตอนนี้เราก็เอารถมาจอดแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่จอดแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบน เราต้องจำว่าเราจอดไว้ตรงไหน ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปข้างบนเพื่อไปหาอะไรกินก่อน
เรือมีอยู่ ประมาณ 8 ชั้นนะ คือเห็นชั้นที่เขาเขียนไว้ อันนี้คือชั้นดาดฟ้า คือชั้นบนสุดชั้น 8 มีที่ให้นั่งดื่ม แล้วก็สูบบุหรี่ปกติอะมันจะสูบบุหรี่ไม่ได้นะ แต่ว่าคนที่เขาสูบบุหรี่เขาก็จะมาสูบข้างบน วันนี้คือฝนตกหนักมาก มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเห็นไหมบนทะเลมันเป็นหมอก บรรยากาศข้างบนคือแบบลมแรงมาก แล้วก็มีฝน เหมือนเราแบบ ทำเป็นไททานิกอะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศข้างนอกเรือ เรือก็แล่นไป จากนั้น Mesa กับแฟนก็
Tämä.
ไปหาอะไรกินกัน
Mä syö tämä.
คืออาหารบนเรือแพงมากทุกคน เครื่องดื่มก็แพง
Ei haittaa.
ใครบอกว่าบนเรือถูก นี่เราก็มากินอาหารนะ
มาบนเรือเพื่อมากินมาม่า
จากนั้นเราก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็ให้แฟนดูว่า
Kato. Hienoa.
กระเป๋าสวยไหม แต่ว่า
Saako ostaa
กระเป๋าของเกดอะมันก็ราคาไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่นะ
Saako ostaa?
ก็
เย
ถูกกว่าร้าน้ขายปกติ
Joo.
อันนี้ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะ เราก็เดินดูก่อน
Mm.
บนเรือมันก็จะมีของต่างๆขาย มีเสื้อผ้า มีพวก gift shop ต่างๆ แล้วก็มีนาฬิกาสร้อยคอ ขายราคามันก็จะถูกกว่า ห้างปกตินิดหน่อย ส่วนมากมันจะเป็นของ แบรนด์เนมนะ
Se sopii sulle. Joo. Voisiko ostaa mulle yksi?
นาฬิกาคือแบบแพงมากอะ รองเท้าก็มีนี่เสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายก็มี
Täältä löytyy arvonta ämpäri.
แล้วบนเรือก็จะมีบาร์ เยอะมาก
Täysin tyhjä,
Se menee pelaamaan.
มีร้านอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีร้านอาหารธรรมดาเราสามารถจองได้ ในเว็บไซต์ได้เลยนะ ถ้าเราอยากกินบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีตู้เกม คือที่เนี่ยมันถูกกฎหมายนะทุกคน จากนั้นเราก็ ขึ้นไป ชั้นข้างบนใหม่เพราะว่า ถึงแล้วที่ทาลลิน อันนี้คือเรืออีกลำหนึ่ง มันเป็นของบริษัทต้านลิง เราสามารถมาได้เหมือนกันจองผ่านเว็บไซต์เหมือนกัน ตอนนี้ Mesa ก็ต้องขับรถลงจากเรือแล้ว คือหวาดเสียวเหมือนเดิมแล้วฝนตกหนักกว่าเดิมด้วย วันนี้อากาศแบบไม่เป็นใจเลยจ้ะทุกคน นี่ขับรถตามเขาไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้จักทางแล้วไม่มีเน็ตมือถือด้วยนะทุกคน คือเราต้องไปที่พัก
Pääsee.
พอเรามาถึงที่พักใช่ไหมทุกคน ห้องคือเราจองผ่าน booking.com คือแบบไม่ได้เลย เราต้องเปลี่ยนโรงแรมใหม่ เพราะว่าแฟนขึ้นไม่ได้ นี่โรงแรมที่2ที่เราเปลี่ยนคือเราจ่ายเงินทิ้งไปเลยนะคืนหนึ่ง แล้วก็มาอยู่โรงแรมนี้ มีลิฟต์ มี ร้านอาหาร คือสะดวกสบายใกล้เมืองด้วย ห้องก็ถือว่าโอเคแบบไม่ต้องขึ้นบันไดจ้า มีหน้าต่างแต่ว่าหน้าต่างเปิดไม่ได้ อันนี้คือบริเวณรอบๆ
Oi, miksi ei laita oven kiinni?
ห้องน้ำเขาก็สะอาดนะ ตอนแรกคือหาสบู่ไม่เจอ ข้างล่างล็อบบี้มันก็มีร้านพิซซ่า แล้วก็มีเครื่องดื่ม ถ้าเราแบบว่าไม่อยากเดินไกลนะ เราสามารถกินได้ แล้วก็ดื่มได้ใต้โรงแรมเลย อันนี้เมษามาถึงแล้วแบบเหนื่อยมากก็เลยหาอะไรดื่มไปก่อน แล้วก็จากนั้นไปหาร้านอาหาร <laughs> คือเดินหาร้านอาหารโดยการเปิด GPS จ้า หาร้านอาหารไม่เจอก็ฝนตกหนักด้วย
Where is
แล้วเราไม่รู้เราก็ถามคนอื่น
Texas
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs>
Ravintola? Restaurant. Texas.
พากันเดินตากฝนไปกางเกงก็เปียกรองเท้าก็เปียกดูสภาพแบบวันแรกมา
Texas.
ทำไมมันเป็นแบบนี้ เหนื่อยมากนี่เมษาก็เลยไปกินข้าวกับแฟนร้านนี้เลย ร้านข้างหน้า ดูสภาพอากาศ
ฝนตกหนักมากทุกคน เป็นทริปที่แบบ
จากนั้นเมษาก็อยากหาร้านที่มันขายพวกเครื่องดื่มหรือน้ำเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเป็น market ใช่ไหม แต่ว่า GPS พามาตลาดสดจ้า มีผลไม้ขายทุกอย่าง คือมาไม่ถูก จากนั้นเราก็เลยใส่ใน GPS ใหม่ <laughs> และนี่ร้านอาหารที่เมษามากินก็คือร้านที่ถ่ายให้ดูตอนแรกชื่อร้านนะชื่อร้านอ่านยากมาก ก็เลยได้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วแฟนก็กินสเต็ก แล้วหลังจากนั้นประมาณดึกๆก็พากันมาดื่มที่ร้านนี้คือจำชื่อร้านไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าอยู่ใกล้โรงแรมดีมากเลย แล้วไวน์เขานะจะเป็นตู้กด เราสามารถจ่ายเงินแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะดื่มไวน์อะไร แล้วมันก็จะมีบาร์เทนเดอร์ชงเหล้าแบบหน้าเคาน์เตอร์ เราก็ไปดูเขาชงเหล้าหน้าเคาน์เตอร์เลยจ้า ดื่มไปแค่ไม่กี่แก้วเองอะแบบตอนเช้ามาปวดหัวหนักมาก แต่ว่าร้านที่นี่มันปิดเร็วมากเลยนะ ประมาณ 5 ทุ่มก็ปิดแล้วอะคลิปวันนี้ก็ผ่านไปอีก1วัน ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วไปดูวันที่2กัน